ฉีดสองเที่ยว ทำให้ดินดีขึ้น
ผมก็ใช้ฉีด3 ช้อนก่อนจะไถเนี่ย ดินจากแข็งก็ไม่แข็งแล้วก็ไถเข้าดี ดินก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไถเข้าลึก
แปลงนานี้มีปัญหาเรื่องดินแข็งกระด้าง คือทำนาไม่ค่อยได้ผลครับ เพราะว่าดินไม่ดีทำให้ข้าวไม่ค่อยแตกกอ ไม่ค่อยกินปุ๋ยมันก็เลยไม่ค่อยโต และผมหันมา ใช้โฟซอยฉีดพ่นครั้งแรกกับยาคุมเรนครับ ทำให้มีความแตกต่างขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ข้าวเริ่มโตขึ้นมา เขียว ข้าวเขียวสดใสแล้วก็ เหมือนมีข้าวแข็งแรงข้าวต้นอวบนะ
โฟซอยมันฉีดบำรุงดินนะ มันก็ดูว่าเหมือนมันฟื้นขึ้นมา
โฟซอยมาเพิ่มตอนคุมเลน
จ้ะ
แล้วมันเป็นยังไง
มันก็ดีทำให้รากอย่างเงี้ยจ้ะ
นะครับ แล้วดินของเราเป็นไงบ้าง
นุ่มนิ่ม แต่กอดี
โฟซอยเอามาแก้ปัญหาเรื่อง
มาแก้ปัญหาเรื่องดิน
ดินนะครับแล้วพอใช้โฟซอยไปแล้ว
จ้ะ
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงดินที่เราเห็นชัดๆเลยคืออะไร
ข้าวมันเขียวมาตลอดเลยแล้วมันพุ่งอ่ะเราใส่ปุ๋ยแค่3 ลูกจากที่ว่าเดิมใช้รอบละ6 ลูก ทีนี้ใช้แค่3 ลูกดูข้าวมันเขียว แบบ
อืม
พุ่งมาตลอดอ่ะดูแบบ มองแล้วปิดหูปิดตาใครมาก็เอ๊ะทำไมใช้อะไรทำไมถึงดูข้าวเขียวจังเลย